ลึกๆ เน้นๆ คอบอลเอ็กซ์ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ COREBALL'X Channel นะครับ ในระบบออนไลน์ทุกๆ แพลตฟอร์ม ทุกๆ Channel ทุกๆ สื่อนะครับ ก็ฝากติดตามกันได้ในออนไลน์นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปก็ Subscribe กดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็ต้องกดกระดิ่งด้วยสำหรับการแจ้งเตือนนะฮะ แล้วก็ทักทายอย่างเป็นทางการไปยังทางระบบเคเบิลทีวีด้วยนะครับ CTV Cable TV นะครับ นี่คือ COREBALL'X Channel นะครับ แล้วก็ใน EP ของ The Kop Talk เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องของสโมสรลิเวอร์พูลข่าวสารสาระสำคัญอะไรต่างๆนะครับอ่ะก็ฝากไว้ด้วยติดตามกันได้นะครับ วันนี้เราจะไปติดตามเป็นบทสัมภาษณ์พิเศษถึงเรื่องของการที่จะมีแฟนบอลเข้ากลับมาสู่สนามฟุตบอลกันอีกครั้งหนึ่งของพรีเมียร์ลีก และเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ให้สัมภาษณ์ไว้ว่ารู้สึกแปลก เพราะว่าไม่ได้รู้สึกแบบนี้มานานถึง 18 เดือน <laughs> โดยลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านรับเบิร์นลีย์ในวันเสาร์นี้ช่วงหัวค่ำ นะครับ แล้วก็ บรรยากาศตอนนี้เรารู้สึกว่าเราตื่นเต้นที่จะได้เห็นคนดูเต็มสนาม นัดที่แล้วขนาดเราไปเยือนเรายังรู้สึกได้เลยว่ามันมีพลัง นะฮะเทรนต์บอกว่านี่แหละพลังเหล่านี้มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราจะกลับไปสู่สถานการณ์ลุ้นแชมป์กันอีกครั้ง อะไรก็เกิดขึ้นได้ เราจะมาวัดกันในเดือนพฤษภาคม เราอาจจะมีแชมป์ติดไม้ติดมือก็เป็นได้ และนี่คืออาวุธพิเศษ นี่คือแผนพิเศษที่อาจจะทำให้ลิเวอร์พูลกลับมาโลดแล่นอีกครั้งก็เป็นได้นะครับ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์เนี่ยให้สัมภาษณ์ไว้กับ สื่อของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ บอกว่ารู้สึกแปลกๆ แต่ว่ามันคือแรงจูงใจหลักของทีมในตอนนี้ ล่าสุดที่ ลิเวอร์พูลมีผู้ชมในแอนฟิลด์อย่างเป็นทางการนะคือ 11 มีนาคม 2020 ในเกมแชมเปี้ยนลีกกับแอตมาดริด นะฮะ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ได้พูดไว้ว่า ตรงนี้นะฮะเขาบอกว่า ผมคิดว่ามันค่อนข้างแตกต่างกันนะ ต่างกันมากเลยนะครับ มันค่อนข้างแปลก ความรู้สึกคือแปลก นะฮะแล้วลองย้อนกลับไปดูสิ เกมล่าสุดที่มีผู้คนเต็มสนามมันบรรยากาศมันเป็นอย่างไรบ้าง นะฮะ เมื่อพวกเขาไปถึงแฟนบอลเมื่อพวกเขากลับมา มันเป็นความรู้สึกที่ช่างน่าอัศจรรย์สำหรับพวกเขาพวกเราทุกคนนะฮะ เราต้องการแฟนๆมาช่วยเรา มันคือสิ่งที่เราทุกคนรอคอยอย่างมากๆ เป็นสิ่งที่ทำให้เราก้าวหน้าต่อไป โดยเฉพาะตอนนี้เราเตรียม พร้อมในแคมป์ฝึกซ้อมนะครับ เรารู้ว่า เมื่อเรากลับมาเราจะสามารถมีแฟนบอลอยู่ที่นั่น เราจะมีเป้าหมายอย่างแท้จริง นะฮะเราจะต่อสู้เพื่อทุกสิ่งทุกอย่างกันอีกครั้ง เทรนต์เนี่ย มีปัญหาในเรื่องของอาการความฟิตความสมบูรณ์นะในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเพราะว่าไปเข้าแคมป์ทีมชาติแล้วก็เจ็บกล้ามเนื้อก็ถอนตัวไปในขณะที่ทีมชาติอังกฤษก็ไปถึงชิงชนะเลิศในยูโรที่ผ่านมานะครับแม้ว่าอกหักก็ตามแต่นะครับเทรนต์ก็กลับมา ฟื้นฟูสภาพร่างกายจนกระทั่งกลับมาฟิตซ้อมสมบูรณ์แล้วก็เปิดฤดูกาลได้อย่างสวยงามนะครับ เทรนต์ได้ หลุดมานิดนึงพูดถึงแท็กติกใหม่ๆของคล็อปในแคมป์ pre-season ซึ่งวันก่อนผมได้คุยกันในคลิปว่าเรามีวิธีการฝึกสมอง เพื่อพัฒนาตัวเพื่อพัฒนาตนโดยเฉพาะพัฒนาในเรื่องของการเปิดลูกตั้งเตะ ฝึกสมองโดยบริษัทที่เรียกว่าเชี่ยวชาญโดยเฉพาะใช้เทคโนโลยีใช้วิทยาศาสตร์การกีฬา มาช่วยนะครับ เทรนต์ได้พูดถึงเรื่องนี้ฮะ เราพยายามใช้แท็กติกต่างๆหลายอย่าง 2-3 อย่างด้วยกันและเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องคิดให้ดีแล้วก็ปรับกลยุทธ์มาใช้ในระหว่างฤดูกาล Pre-season ในบางช่วงที่คุณอาจจะชนะทุกเกมหรือบางทีอาจจะทำไม่ได้แต่บางทีก็แค่ทำให้เหมือนกับการฟื้นฟูร่างกายให้แข็งแรงขึ้นนะมาเล่นด้วยกันสื่อสารกันทำงานด้วยกัน ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะนำไปใช้ในระหว่างฤดูกาล ทุกวันนี้นะฮะผู้เล่นระดับโลก 5-10 คน นะผู้เล่นระดับโลก 5-10 คน ที่มายังพรีเมียร์ลีก แล้วก็ไปสู่ในทีมใหญ่ๆ ในแต่ละฤดูกาลนะฮะดังนั้นมันแน่นอนว่ามันจะยากขึ้นยากขึ้นทุกที นะตอนสิ้นสุดฤดูกาลที่แล้วเราเห็นทีมอื่น พยายามต่อสู้เพื่อเอาชนะเกมต่างๆมากมายดังนั้นผมมั่นใจว่า มันจะเป็นการแข่งขันที่เยอะแยะมากมายสำหรับตำแหน่งท็อปในลีกในฤดูกาลนี้ เรารู้ว่าเป้าหมายของเราคืออะไร เราต้องการคว้าถ้วย เราคาดหวังในตัวเราเองสูง ถ้าเราทุ่มเทลงไปผมคิดว่าเรามีทีมที่ดีพอ มีผู้จัดการทีมที่น่าทึ่งมีสปิริตของทีม และยิ่งการที่มีแฟนๆกลับมาในสนามมันจะสร้างความแตกต่างอย่างมากทีเดียว นะครับ เทรนต์บอกว่า ดังนั้นจึงไม่มีเหตุผลที่เราจะไม่คาดหวัง ว่าเราจะได้ถ้วยรางวัล และจับตามองดูรางวัลอื่นๆที่จะมาถึงในเดือนพฤษภาคม เทรนต์ไม่กักแล้วนะครับ ไม่มีเหตุผลที่เราจะไม่คาดหวังแชมป์ แสดงว่าเทรนต์มั่นใจใน ผู้เล่นหมายเลข 12 บรรดาเดอะค็อปทั้งหลาย ที่จะเข้ามาเชียร์ลั่นเต็มสนาม มันรู้สึกได้เลยว่าพลังของแรงเชียร์ของเดอะค็อปมากมายมหาศาลช่วยผลักดันสโมสรทีมขนาดไหน เรารู้เลยว่าตอนที่เรา สถานการณ์ตอนที่เราได้แชมป์รัวๆ แม้กระทั่งปีที่โควิดมา ที่เราได้แชมป์เราก็ยังรู้สึกเลยว่าเอ๊ะ มันเป็นแรงขับดันที่ต่อเนื่องนะพอตอนที่สโมสร ที่ไม่สามารถมีคนได้เป็นสนามปิด เราก็ยังรับรู้ถึงแรงผลักจากแฟนบอลส่งมาจนกระทั่งถึงจุดที่เราเป็นแชมป์ เสียดายที่เราไม่ได้ฉลองแชมป์ต่อหน้าแฟนบอลมันจะบ้าคลั่งขนาดไหนซึ่งเราก็ไม่สามารถรู้ได้แต่เรารู้ได้เลยว่าบ้าคลั่งแน่นอน นะฮะทั้งนั้น ปีต่อมาพลังถดถอย จิตใจถดถอย ร่างกายถดถอย นะฮะ เราก็อย่างที่เห็นสภาพเราก็ อ่อนแรง เรี่ยวแรงน้อยสภาพยับเยินร่างกายไม่ไหว ในซีซั่นที่ผ่านมา เป็นปีที่ไม่มีอะไรเป็นน้ำเลี้ยงอะไรเลย นะครับ อันนี้เท่ากับว่าบางทีเรื่องของสภาพจิตใจเรื่องของกำลังใจมันสำคัญบางทีคนย่อล่อแร่จะตายบางคนแบบไม่มีกระจิตกระใจบางคนไม่มีกำลังใจเลย การให้กำลังใจทำให้คนต่อสู้อยู่ได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าคิดเพราะฉะนั้น ฤดูกาลที่เรามองว่าทีมเราธรรมดาไม่ได้เสริมอะไรเป็นทีมเดิมๆเปลี่ยนแปลงแตกต่างจากเดิมซีซั่นที่แล้วก็แค่นักเตะหลักกลับมา มันก็คงเหมือนเดิมแหละมั้งนะฮะแต่สิ่งที่ผมคิดเหมือนเทรนต์เหมือนกันเทรนต์รู้สึกแปลกๆรับรู้ได้ว่าแฟนบอลเข้ามาจะส่งผลกับทีมอย่างไรผมก็เลยรู้สึกกลับไปว่า ถ้าปีที่แล้วแฟนบอลยังเต็มสนามอยู่ เราก็อาจจะไม่ย่ำแย่อย่างที่เราพบเจอนะ เพราะฉะนั้นปีนี้ เราเป็นทีมเดิม ไม่ได้มีอะไรใหม่ มีใหม่แค่เล็กน้อย ก็ ไม่น่าจะส่งผลอะไร เท่าที่ดูตามความจริงนะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างตัวก็ตัวเดิมตัวหลัก ตัวเจ็บตัวเก๋าตัวหลักที่เพิ่งจะกลับมาจากอาการบาดเจ็บ มันจะมีอะไรใหม่มันก็คงเป็นเหมือนเดิม นะครับแต่แตกต่างจากเดิมยุคก่อนที่มันเป็นสนามเปล่าๆไม่มีกำลังใจไม่มีเสียงเชียร์ไม่มีเสียงปลุกเร้าไม่มีเสียงข่มขวัญคู่ต่อสู้ มันคือตัวช่วยที่ดี คำว่าเป็นผู้เล่นหมายเลข12อันนี้สำคัญมากและมันจริง ถ้าที่อื่นไม่รู้ถ้าที่เป็นที่แอนฟิลด์ เขาบอกว่าการออกแบบอัฒจันทร์ ให้มันเป็นปล่องเป็นช่องแล้วก็บีบด้านข้าง แล้วก็เปล่งเสียงพร้อมๆกันบนอัฒจันทร์มันเหมือนเป็นโทรโข่ง อย่างเงี้ยเสียงมันจะพุ่งออกไปแล้วมันจะดังมาก และถ้าเกิด The Kop ร้องพร้อมกัน ตุ้ม ขวัญกระเจิงถ้ากับคนที่อาจจะอ่อนประสบการณ์ อันนี้เป็นคนพูดไว้เยอะมากนะครับคือเราไม่ได้ไปสัมผัสบรรยากาศในแอนฟิลด์เราไม่สามารถที่จะ ลึกซึ้งได้ขนาดนั้นผมก็หวังว่าสักวันหนึ่งผมอาจจะได้ไปสัมผัส แล้วเราจะได้รู้ว่าโอ้โหมันมีมนต์ขลังมากขนาดไหน นี่ฮะคนที่เป็นท้องถิ่นคนที่อยู่กันมาแต่อ้อนแต่ออกมา คนที่สัมผัสมาตั้งแต่เด็ก เทรนต์วันหนึ่งตอนสมัยเป็นเด็กก็เคยไปตะโกนเชียร์ลั่นสนาม แต่วันนี้ก็เป็นคนที่ซึมซับสิ่งเหล่านั้นแทนเขายังบอกได้เลยว่ารู้สึก ได้เลยว่า มันส่งผลแน่นอนนะฮะอ่ะโอเคนี่คือเรื่องของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ได้พูดไว้ แล้วผมก็เลยรู้สึกได้เลยว่า อ่ะต่อว่าปีนี้เราจะไม่ได้เพิ่มเราจะไม่ได้ปรับปรุงเราจะไม่ได้อะไรแต่ผมมองว่าการได้นักเตะกลับคืนมาเอาละวะมันก็สร้างสีสันอะไรใหม่ๆมันก็กลับมาทำให้ทีมแข็งแกร่งเหมือนเดิมพอองค์ประกอบเหมือนเดิม ความอันตรายเราก็น่าจะกลับมาเหมือนเดิมปีที่แล้วองค์ประกอบไม่เหมือนเดิมอันตรายหายไปเยอะ แต่เราก็ยังพังอาจได้เพราะฉะนั้นปีนี้องค์ประกอบเหมือนเดิมรูปแบบบางคนอาจจะบอกว่าโอ้ก็เล่นแบบเดิมแต่ องค์ประกอบครบฟังก์ชันมันครบ อันตรายมันก็กลับมาเหมือนเดิมได้นะฮะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งดูถูกดูแคลนและอย่าเพิ่งถอดกำลังใจไปว่าโอ้ปีนี้ดูดิทีมนู้นเสริมไม่นู่นทีมโอ้โหนักเตะคนนู้นเยอะแยะมากมายไม่ต้องไปสนใจ นะครับถ้าเราเล่นได้อย่างที่เราเคยเล่นและเราก็ ไม่มีปัญหาบาดเจ็บหรือมีปัญหาอย่างที่เคยเป็น เราก็อยู่ในระดับที่ท้าชนได้ทุกทีมเช่นเดียวกันเอาแค่นี้ที่มีอยู่และอย่าเจ็บอีกผมว่าสู้ได้ทุกทีม ไม่แปลกที่เทรนต์มั่นใจว่า เทรนต์บอกว่าเลยไม่มีเหตุผลที่เราจะไม่คาดหวังแชมป์ ในเมื่อเดอะค็อปกลับมานะฮะอ้าวเทรนต์ว่าไงผมว่างั้น <laughs> แต่เราจะไม่ออกตัวแรงแต่เรารู้ว่า ทุกคนกลับมากองเชียร์กลับมา แอนฟิลด์ก็เป็นนรกสำหรับทีมเยือนกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะไม่เหมือนฤดูกาลที่แล้วนะปีนี้จะเป็นนรกสำหรับทีมเยือนสักที นะฮะอ่ะโอเคเจอกันนะครับขอบคุณทุกท่านนะวันนี้เราคุยกันเบาๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดไปให้หมดเลยกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ ลึกๆเน้นๆ คอบอล X